สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wake Up by Sand Oracle อ่ะวันนี้นะคะ เรื่องดีๆในเดือนเมษายนเนี่ยของชาวราศีกรกฎจะเป็นเรื่องอะไรหรือว่าจะมีเรื่องอะไรให้น่ายินดีบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนเมษายนเนาะเดี๋ยวสายขอให้ไพ่เล่าเรื่องกันเลยนะคะ อืมขอเปิดสี่ใบก่อนนะ อืมขยายหน่อยค่ะ โอเค อ่ะ คือเรื่องราวดีๆเนี่ย ของชาวราศีกรกฎนะคะ คุณกำลังจะได้รับความช่วยเหลือ อืม อาจจะเป็นการช่วยเหลือจากคนจากเพื่อนก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นความช่วยเหลือจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือด้วยก็ได้ คุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร หมดเคราะห์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย หมด คือความไม่ดีออกจากตัว แบบนั้น แล้วคุณกำลังจะได้รับข่าวดีด้วย ซึ่งข่าวดีอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมเนาะ แต่มองแล้วว่า คุณกำลังจะได้รับข่าวดี นะคะ สิ่งที่คุณอยากได้อะ มันกำลังจะได้ เออ บางคนอยากได้อะไรกันเนี่ย ชาวราศีกรกฎ อ่ะ คุณอาจจะอยากได้เงินนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายน คุณก็อาจจะ ได้ช่องทางอะไรมากขึ้น ที่จะทำให้เงินเนี่ยไหลเข้ามา ในกระเป๋า เอ่อ การที่จะทำให้การเงินมันดีขึ้น หรือว่าอยากได้การเงินมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนาะ เราก็ต้องเปิดช่องทางให้เขาเข้ามาได้ด้วยนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครทำงานประจำอย่างเงี้ย แต่ว่าอยากได้เงินเพิ่ม มันก็ต้อง เอ่อ เปิดช่องทางให้เขากระแสกระแสเงิน กระแสพลังงานแบบนี้นะคะ เข้ามาได้ แล้วก็มองเห็นว่าคุณอาจจะมีความต้องการที่หลากหลายก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะอยากได้ อืม อยากได้เงิน มองเห็นแต่เงินอะ สัมผัสได้ถึง ในเรื่องของเงินนะ เออ จะเป็น เงินนะคะ ชาวราศีกรกฎ เออ มอง มองว่าคุณอาจจะมีการแบบขอพรไหม อธิษฐาน อะไรแบบเนี้ย แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขออะ เขา เขารับรู้นะคะ แล้วเขาก็ต้องการที่จะให้คุณ เออ เพียงแต่ว่ามันอาจจะติดอะไรก็ได้นะเนี่ย เพราะว่าอย่างที่ทรายบอกไปเมื่อกี้ก็คือ ต้องเปิดช่องให้เขาได้เข้ามานะคะ เงินน่ะ กระแสพลังงานตรงเนี้ย บางคนถ้าเกิดว่าอยากจะ มีเบบี้มีน้องนะคะ ก็อาจจะมีได้ในช่วงของเดือนเมษายน เออ แล้ว ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นนะคะ คือกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณเนี่ยกำลังจะดีขึ้น แต่ทีนี้ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะได้ เอ่อ เร่งลงมือทำสักหน่อยหนึ่งนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายน แล้วมันจะต่อยอดไปให้คุณได้ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดช่องทางให้เขาเข้ามานะคะ คุณก็จะได้ บางคนอาจจะมีโชคมีลาภก็ได้นะคะ ข่าวดีแบบนี้ก็ได้เนาะ อ่ะ ขอเปิดอีกสี่ใบนะคะ อืม บางคนอาจจะได้กลับไปอยู่กับครอบครัวนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าคิดถึงครอบครัวแล้ว อยากจะกลับไปอยู่ด้วย ระลึกถึงครอบครัวอะไรแบบเนี้ยนะคะ บางคนอาจจะอยากเลี้ยงน้องหมา เออ บางคนอาจจะอยากได้แบบ อยากได้น้องหมาไหม อยากได้น้องหมามาเลี้ยงนะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้นะ ตัวอื่นๆก็ได้ แล้วอาจจะไปเจอสัตว์เลี้ยงที่ถูกใจนะคะ แล้วเอามาเลี้ยงไว้ก็มีเนาะ แบบนั้นนะคะ อ่ะ อืม มาแล้ว ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะ ทรายก็มองว่าคุณอาจจะมีเป้าหมายหรือว่ามียอดที่อยากจะไปถึงนะ บางคนอาจจะอยากได้ตำแหน่งที่มันมากขึ้น เติบโตขึ้นแบบนี้นะคะ คุณก็อาจจะมีการทำผลงานจริงจังนะคะ แล้วเป้าหมายที่คุณเล็งเอาไว้อะ มันจะค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ตัวนะ เออ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ ที่จะไปยังที่ที่คุณอยากไป อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะ คุณอาจจะมีการขยับการเดินทางนะคะ มีการเดินทางไปเรื่องงาน เพื่อไปทำตำแหน่ง เพื่อไปทำผลงานแบบนี้นะคะ อ่า ถ้าเกิดว่าบางคนมีหน้าร้าน มีงานเสริมที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการ การค้าขายอะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะมีการตั้งยอด ตั้งเป้า อ่า ไว้ในใจ แล้วคุณก็จะกำลังจะไปถึงเป้าหมายนั้น ยอดนั้น อ่า อย่างเช่นอาจจะขายน้ำได้วันละหนึ่งร้อยแก้วอย่างเงี้ย ในช่วงของเดือนเมษายนก็อาจจะมีโอกาสนะคะ ที่ ที่จะทำยอดได้ถึงหนึ่งร้อยแก้วต่อวันอะไรแบบเนี้ยนะ เป็นการยกตัวอย่างนะคะ ส่วนเรื่องหัวใจนะ เรื่องความรักนะคะ อ่ะ เปิดอีกหนึ่งใบสิ โอเค เรื่องของความรักนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้เนาะ ยังมีความทุกข์ความเสียใจกับความรักไม่สมหวังอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ มองว่ามันก็อยู่ที่สภาพจิตใจของแต่ละคนเนาะ ทรายเห็นว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังฟื้นขึ้นมามากไม่ค่อยได้นะคะ แต่มันจะค่อยๆดีขึ้น มันต้องใช้ระยะเวลานะ ในเรื่องของความรู้สึกความรักนะคะ มันการเดินทาง เขาเรียกว่าอะไร การใช้ใจการเดินทางของเวลาแล้วกันเนาะ ให้เวลาน่ะเป็น เป็นตัว ชะลอหรือว่า ละลายความเสียใจอะ ให้กับความรู้สึกนั้นถึงแม้ว่าเส้นทางของแต่ละวันเนี่ยมันอาจจะขรุขระไปบ้างนะคะคุณอาจจะคิดถึงเขาคุณอาจจะเสียใจว่าทำไมทำกับ คุณแบบนี้ เออแต่ว่าปลายทางมันดีแน่นอนค่ะคือคุณจะอยู่ได้คุณจะแฮปปี้มีความสุขนะคะ อืม แต่ถ้าเกิดว่าใคร เอ่อ ยังรอความรักเก่าหรือว่าคนเก่าอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะ กลับมาคืนดีกลับมาง้อนะถ้าเกิดว่าคุณ คุณอยากจะให้เขามาง้อเขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาง้อนะคะอาจจะ อาจจะมาในรูปแบบของ แบบ เข้าทางเพื่อนเข้าทางบุคคลที่สามอ่ะแต่จะไม่ได้ติดต่อมาหาคุณโดยตรงอะไรแบบเนี้ย นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจบความสัมพันธ์เออแต่ว่ายังลืมไม่ได้นะคะก็มันก็จะ ยากนิดนึงแต่ว่า มันยังเขาเรียกว่าอะไรอะ มันยังแบกความรู้สึกนี้เอาไว้อยู่เฉพาะเดือนเมษายนนะคะแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นเนาะ อืมอ่ะและทีนี้เดี๋ยวขอไปดูไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ว่าไพ่ Oracle เนี่ยจะบอกอะไรบ้างว่าเรื่องดีๆในเดือนเมษายนของชาวราศีกรกฎเนี่ย จะเป็นเรื่องอะไรนะคะขอดูสี่ใบสำหรับไพ่ Oracle แต่งองค์ทรงเครื่องนะคะเออเขาก็บอกว่าไพ่เขาก็บอกว่าให้คุณน่ะ อ๋อดูแลตัวเองนะคะรักตัวเองแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวทำให้ตัวเองดูดีดูสดชื่น เนาะแต่งองค์ทรงเครื่องก็คือแบบเนาะแต่งตัวให้มันดูสง่ามันดู มันดูเป็นตัวเรามันดูไม่ไม่แย่นะคะแต่งหน้าแต่งตาให้มันดูสดชื่นสดใสเข้าไว้เนาะแล้วเดี๋ยวพลังงานดีๆมันจะเข้ามานะคะเวลาเราส่องกระจกเราจะได้รู้สึกดีกับตัวเองด้วยนะ อ่ะใบที่สองนะคะบอกว่าพรหมลิขิต อืมไม่แน่นะไม่แน่บางคนอาจจะพบเจอคนใหม่ก็ได้นะคะลืมรักครั้งเก่าแล้ว พบเจอคนใหม่ก็ได้เออบางคนอาจจะพรหมลิขิตนี่อาจจะไม่ใช่แค่ในเรื่องของความรักอย่างเดียวก็ได้นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินด้วยก็ได้หรือว่าจะเป็นพรหมลิขิตที่ไปเจอสัตว์เลี้ยงที่ถูกชะตาแบบนั้นทำให้พรหมลิขิตเจอกันอาจจะไปเจอน้องแมวจรที่ น่าสงสารจังเลยแล้วได้พบเจอกันแล้วเอามาเลี้ยง เออแบบนั้นก็ได้นะคะเป็นการแบบ บังเอิญที่ไม่บังเอิญเนาะ เพราะว่าเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง ใช่ไหมเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงนะคะทุกอย่างเป็นโชคชะตาและพรหมลิขิตที่ภาษามนุษย์เขาเรียกกันนะขออีกสองใบนะคะ อืม เห็นอกเห็นใจนะคะ เห็นอกเห็นใจ เออ มีคนให้ซบเนาะ <laughs> ชาวราศีกรกฎอ่ะ คนให้ซบของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ อาจจะเป็นน้องเป็นพี่ คุณคงเสียใจมากๆอ่ะ บางคนบางท่านที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย คุณอาจจะมีความแบบเสียใจกับความรักมาเยอะอ่ะ แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องการใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ ที่มาโอบกอดคุณหน่อยในวันที่คุณรู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อย มันก็จะมีนะ เพียง เพียงแต่ว่าคุณเปิดโอกาสให้ ให้ใครอ่ะเข้ามาบ้างหรือเปล่า อ่า อาจจะไม่ใช่คนรักใหม่นะคะ แต่อาจจะเป็นเพื่อนที่คุณจะเปิดใจคุยกับคนคนนี้แล้วเขาเห็นใจคุณ เขาก็จะมาหามาดูแล อาจจะเป็นคุณแม่ เป็นพี่เป็นน้อง เป็นญาติ เป็นเพื่อนแบบเนี้ย ก็ได้นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะ เนี่ย ช่วยเหลือเกื้อหนุน อืม มองว่าชาวราศีกรกฎเนี่ย เดือนเมษายนน่ะ คุณน่าจะมีคนคอย support คุณน่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรแบบเนี้ย เหมือน เหมือนมีคนคอย support คุณตลอดเลยอะ ถ้าไม่ใช่คนก็น่าจะเป็น <laughs> ก็น่าจะเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออะ ที่เขาไม่เคยแบบทิ้งคุณ ไม่เคยที่จะปล่อยให้คุณลำบากจนถึงขั้นจมแบบนั้นนะคะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ขอเขาเนี่ย เขาก็อาจจะมาช่วยไม่ค่อยได้นะคะ บางคนอาจจะต้องร้องขอ higher self สักหน่อยหนึ่งนะ ถ้ามาด้านศาสตร์จิตวิญญาณเนี่ย ก็จะเป็นในด้านของ higher self นะคะ ลองบอกเขาสักหน่อยหนึ่งว่าตอนนี้คุณเหนื่อยมากเลย คุณลำบากมากเลยนะคะ ขอให้ higher self อ่ะช่วยเปิดทางหน่อยได้ไหม ให้มีคนดีๆเข้ามา หรือว่าให้พบเจอโอกาส ทำให้ชีวิตดีขึ้น พลิกสถานการณ์ให้มันจากร้ายกลายเป็นดีขึ้นหน่อย แบบนี้นะคะ ก็ได้นะ ก็ ก็ลองดูนะคะ อันนี้ก็เป็นตามความเชื่อเนาะของแต่ละคนนะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับในเดือนเมษายนของชาวราศีกรกฎนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนะ ทรายฝากกดติดตามช่องเอาไว้หน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ